รีวิวภาพถ่ายเจ้าโดรน L600 Pro Max ตัวท็อป ให้พี่ท่านนี้ดูเลย ว่าความชัดจะได้ประมาณไหน เราเคยรีวิวเป็นวิดีโอไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะจัดเป็นภาพถ่ายให้นะครับ นี่นะ L600 Pro Max OIS นะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์การสิ่งกีดขวางให้ตรงนี้เลย ส่วนกระเป๋าแบบนี้ ใครที่ซื้อโดรน L600 ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มหรือตัวท็อปนะ ทุกคนจะได้กระเป๋าใส่โดรนแบบนี้ไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวมาลองกันเลย เสร็จแล้วมาเปิดรีโมทครับ
ตอนนี้เราเริ่มทำการบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกล้องนะ นี้เราจะหมุนตัวลำมานะทุกคน โอเค ตอนนี้เห็นหลังคาบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการลดกล้องลง อ่ะ ตอนนี้เห็นเราไหม เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองถ่ายไฟล์รูปแล้วกัน และนี่คือภาพถ่ายที่เราได้จากโดรน L600 Pro Max นะทุกคน เดี๋ยวลองซูมดูกันเลยว่าจะได้ประมาณไหนนะ เนี่ยเห็นไหมไอ้บอกเลยว่า L600 Pro Max นี่คือเอาไปถ่ายงานได้จริงนะ ไปทำอาชีพได้จริง
และนี่ก็คือภาพที่ได้สำหรับโดรน L600 Pro Max นะครับ ส่วนใครอยากได้พิกัดตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย ได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้ไปด้วยเจ๋งมาก